ชุดเหรอ
ไม่ตัว
อันเหรอ
ฟุกะเนี่ย40,000เพชร10 โลเลยแล้วกันไม่เป็นไร เฮ้ยเพชรหายไปว่าจะ30,000แล้ววะ
<laughs> ป้าบ
มันจะดวงสวยขนาดนั้นเลยปะวะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
นี่ใช่หรือเปล่า
อ้าวไม่ใช่เฮ้ยจริงปะเนี่ย
นั่นไงไปทีละหนึ่งไหม
นี่หนึ่งนะใช้ตั๋ว ที่นี่มันแทบจะล้างตู้เลยนะเนี่ย จริงป่ะนี่
อีกสามตู้ได้ปะ ไอเนี่ยอีกสองตู้ได้แล้วพี่
เฮ้ยใช่ไหม โตหมดพอดี
ป้าบ
เฮ้ย20เนี่ยตัวนี้ได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ แปลกๆละนี่มันแทบจะการันตี100
ไม่ใช่แล้วอ่ะ
โลเลยนะเนี่ย
เออไม่ใช่แล้วใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ละ มันเริ่มจาก100นะ นี่เหลือแค่19เองแล้วจาก100นะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ละ มันจะออกยากอะไรขนาดนี้ HOS อย่าบอกนะ100 โลอ่ะ <coughs> มันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะ
อืม ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วพี่ใกล้เข้าไปทุกทีแล้ว
<laughs>
นี่อีก15 โลการันตีนะ
มาละ เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย โคตรเซ็ง
เฮ้ยเศษพี่เศษ
เศ ษออกมาทำไมวะ
เผื่อเก็บครบประกอบไงพี่ เผื่อประกอบได้อีกตัวเลย
เนี่ยมาแล้ว น่ามันสมควรมาแล้ว100
มาแล้วเออ
โลก็เกินไป มาแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ90เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้ว่ะมันเหลือประมาณ10 16 โลได้ป่ะหรือ14 โล จาก 100 โลอ่ะ
ไม่แน่ใจ
โหหนักเลยอ่ะ เปิดอาวุธต่อ
ไม่ใช้ถุงมืออ่ะ มันไม่ใช้มีดอ่ะ
เขายังเป็นฟูกะอยู่ เฮ้ยปานปะวะโอ้โหปานแม่งปานอื่นอีกปานหลุดเลท
ใช่ เอาละ ของใครวะเนี่ย เมย์ป่ะเอาไม่ใช่
ของ เทลลี่
เอลิซ่านะ
เทลลี่ปวดคอ เฮ้ยมาแล้ว <coughs> เฮ้ยอาวุธมาเร็วว่ะโอเคเราไม่ต้องการปานเราต้องการอาวุธพอ ต่อไป เปิดนี้ต่อ ไม่ใช่อันนี้
อะไรอะ
พี่ต้องการปาน ไอ้นี้
ให้เทเลซ่า
ไม่ใช่อันนี้ของ หงเบ้งหงเบ้งเทลลี่หงเบ้ง
ก็เทเลซ่าไง
ยังไม่มาเฮ้ยมาแล้ววะอะไรสักอย่างวะ
ใช่อ่ะ
นี่ไงมาแล้วไง แต่มันซ้ำ
อ๋อ
<coughs> ถอยสองปานเมื่อกี้ปานอะไรวะปานกลางวะน่ะ เฮ้ยปาน โอ้โหซับ
สามอีกแล้วครับ ปานบน
อันนี้บนใช่ไหม
ใช่ใช่
อาวุธมาปานด้วย เฮ้ยได้เคียวไอ้นี่เฉยเลย
เฮ้ยปานล่าง
เคียวลิต้าว่ะโคตรโชคดีเหมือนกันนะเนี่ย หลุดเลทได้เคียวลิต้าเหมือนในฝันเลย วันนี้ขัดกลาง ไม่ก็ปานอะไรสักอย่างอีกปานเดียว
เนี่ยสุ่มอีก20ก็ได้พินแล้วพี่
ใช่ ให้ดาบมาเพิ่ม
ใครวะ
ไม่ปานไม่มาว่ะ ดาบนี่พี่มี3เล่มแล้วรู้ปะ บาทของดาบของโรเซเลีย ทีนมาก่อนเหรอหรือว่าเมื่อกี้การันตี
การันตีพี่ อันนี้มันการันตีพินแล้วพี่
อีกปานเดียว
ไปปานไม่มา
ปานไม่มาก็ต้องเปิดต่อครับ นั่นนะ
บอกอธิษฐานนะ
นั่นนะเอ๊ะ มันก็บอกที่ฐานได้นี่หว่าเอาไม่ต้องบอกที่ฐานละ
นั่นสิ
แล้วกูจะกดทำไมวะเนี่ย
บอกอธิษฐาน
ลืมบอกที่ฐานเลย เฮ้ย60 โลอ่ะครบเลยอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนี่หอพักสัก10 อัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอหอพักตอนนี้แบบตัวที่ดีที่สุดคือแวนนะ มีแวนเข้าหอพักแต่ไม่ได้หรอกแฟนเป็นไปไม่ได้
นี่แหละ
โอเค ก็ไปดูปานที่รวบรวมก่อนดิ มีปาน เออเกินมา2ตัวจริงไม่ต้องกดก็ได้ป่ะแทนเผื่อไปกดแล้วช่างเถอะ <laughs> ผิดพลาดเสียเพชรไป 2,800 ฟรีๆ ไม่เป็นไร
โอเคนะพูดถึงอันนี้คือ